อันนี้คือเห็ดผึ้งนะผม นี่ดอกยังอ่อนๆเลยครับ โอ้โห อันนี้ต้องโงกเหลืองครับ แต่ว่ามันแก่มากแล้ว นี่ เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บไปด้วยนะครับ ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเนาะ เก็บไปก่อนนะครับ นี่ แล้วก็มีตรงนี้นะครับผม อันนี้ยังอ่อนๆอยู่นะครับ เป็นละโงกเหลืองเช่นกัน อันนี้สวยๆนะผม ครับผมสวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ได้เข้ามาในป่าคนเดียวเช่นเคยนะผมก็วันนี้มาเก็บเห็ดนะครับ นี่อันนี้คือเห็ดที่ผมได้เนาะ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเห็ดที่ดอกแก่แล้วนะผม วันนี้ในป่านี่ไม่มีชาวบ้านนะครับ ก็น่าจะมีแค่ผมคนเดียวเนาะเนื่องจากว่าเห็ดเนี่ย มันไม่ค่อยออกนะครับ ชาวบ้านก็เลยไม่ขึ้นมาเนาะ นี่วันนี้ผมก็เลย ถือโอกาสนะครับมาสำรวจคนเดียวเลย ไป ก็ผมจะ ลองหาเหมือนกับ EP ก่อนนะครับ ก็คือเป็น จุดที่เป็นทางลาดขึ้นไปบนเขานะครับ ก็จุดนี้แล้วปกติชาวบ้านจะไม่มานะครับผมเพราะว่า มันจะต้องปีน แนวหินครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะต้องใช้กำลังเนาะ ซึ่งมันจะเหนื่อยนะครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็จะไม่มากันนะครับผม ฝนยังไม่ตกเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็เห็ดมันไม่ค่อยออกละ นี่จะมีหลงมาประมาณนี้ครับผม ช่วงนี้ก็เน้นการหาอยู่หากินตามธรรมชาติเช่นเคยนะผม ช่วงที่มี อาหารในป่าเนี่ยก็ประหยัดค่าใช้จ่าย ไปเยอะนะครับ ในช่วงนี้นะ โอ้ด้านล่างมีหนึ่งดอกครับ เป็นเห็ดละโงกนะ โอเค ผมลงไปก่อนนะครับ นี่เป็นละโงกเหลืองครับผมแต่ว่ามันบานแล้วนะครับนี่มีหนึ่งดอกครับผม นี่ละโงกเหลืองเนี่ย คือตอนที่ผมมาวันนี้นะครับ เป็นช่วงเที่ยงๆผมอากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนเนาะวันนี้คือท้องฟ้าปลอดโปร่งมากนะผมไม่มีวี่แววที่ฝนจะตกเลยนะครับ ส่วนเห็ดก็ผมรู้สึกว่าวันนี้หายากกว่าเมื่อวานนะผม อาจจะเป็นเพราะว่าความชื้นในดินเนี่ยมันเริ่มไม่มีแล้วนะครับ มัน เริ่มที่จะน้อยละเห็ดก็เลยไม่เกิดนะผม อันนี้ก็ไม่แปลกนะที่ชาวบ้านเขาไม่ขึ้นมาเนาะ เพราะปกติแล้วถ้าเกิดว่าเห็ดเยอะเนี่ย ชาวบ้านเขาขึ้นมาก่อนผมแล้วนะครับ ไม่เจอเลยครับผม ผมจะต้องนั่งพักเป็นระยะเนาะเพราะว่ามัน อากาศร้อนนะครับ โอเคเห็ดไม่มีเดี๋ยวขอนั่งพักก่อนครับดื่มน้ำก่อนนะ เห็ดผึ้งครับผมน่าจะเพิ่งเกิดเมื่อคืนครับ นี่ด้านล่างไม่มีเห็ดเลยครับผม นี่ครับผมจุดนี้ที่เป็นลำธารน้ำไหลนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะไม่ค่อยไหลนะครับผม นี่ไหลเบาๆนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเนาะฝนมันทิ้งช่วงมาหลายวันแล้วครับ นี่พวกน้ำพวกอะไรก็เริ่มที่จะหมดละ นี่ครับผม ตรงนี้มีกล้วยไม้ดินครับเห็นไหมฮะนี่อันนี้คือ ม้าวิ่งนะผม เป็นกล้วยไม้ดินนะครับ ดอกเขาจะสีชมพูเข้มออกม่วงๆหน่อยเนาะนี่ครับผมนี่อันนี้เป็นช่อดอกนะครับ นี่มีหลายกอเลยนะครับผม ผมมาเจอเห็ดผึ้งหนึ่งดอกนะครับผม นี่ โอ้มดก็มากินฮะ เห็ดผึ้งสวยๆครับ อันนี้ก็เห็ดผึ้งเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นเห็ดผึ้งขมนะ เดี๋ยววันนี้ผมเก็บไปก่อนนะครับเพราะว่า เห็ดเนี่ยมันได้ไม่เยอะเนาะเจอเห็ดอะไรก็ต้องเก็บไปนะครับ ถ้ามันกินได้นะ ถ้าเห็ดที่กินได้เนี่ยเก็บไปก่อนนะครับ นี่อันนี้กินได้แน่นอนครับแต่ว่ารสชาติเนี่ยจะขมๆหน่อยนะครับ แล้วก็ผมมาเจอ เห็ดระโงก บานเลี้ยวนะครับผม โอ้ นะครับ เป็นระโงกเหลืองนะครับหนึ่งหมู่นะ นี่สงสัยไม่มีใครมาเห็นครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บไปด้วยนะครับ โอ้โห เหี่ยวเต็มที่ฮะเนี่ย มันน่าจะขึ้นเมื่อวานนะครับ สงสัยวันนี้จะไม่ค่อยเจอ เห็ดดอกอ่อนๆนะผม เอ้ ผมเจอเห็ดผึ้งอีกแล้วนะครับ นี่เห็ดผึ้งครับผม นี่มีเน่าแล้วเดี๋ยว ตัดออกนะครับผม เห็ดผึ้งครับผมแต่ว่า มันเริ่มที่จะ มีเชื้อราเนาะเอาไปต้องตัดออกนะครับ โอ้โห อย่างดอกนี้เนี่ย เอ๊ะไม่รู้ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองเก็บไปถามแม่ดูนะว่าแม่จะเอาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวจะเก็บใส่ถุงไปเนาะ นี่หมดแล้วฮะมี2ดอกนะตรงนี้ <laughs> เอ๊ะมันกินได้หรือเปล่าพี่ นี่มันเชื้อรามันขึ้นเยอะแล้วนะ นี่แต่ดอกก็ยัง ตูมนะเดี๋ยวผมแกะดู โอ้ไม่เอาดีกว่าครับ เอาแค่ดอกเดียวก่อนนะ นี่ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปเอามีดตัดออกนะผม อันนี้เห็ดอะไรครับพี่ๆ <laughs> มันเป็นสี ออกน้ำตาลเข้มออกสีส้มนิดนึงครับ นี่อันนี้ผมไม่ทราบนะ ก็พี่ๆลองคอมเมนต์มาหน่อยครับมันใช่เห็ดตะไคร้หรือเปล่านะ นี่ผมก็ไม่กล้าเอาไปด้วยนะ แปลกๆเลยผม โอ้ด้านหน้ามีเห็ดละโงกครับเดี๋ยวไปเอานะ นี่ครับผม <laughs> มีละโงกอยู่ตรงนี้ดอกหนึ่งครับเมื่อกี้ผมมองเข้ามาเห็นเนาะ ก็แก่แล้วนะครับ แต่ว่าเก็บไปก่อนนะวันนี้คงจะไม่ค่อยเจอดอกอ่อนนะฮะ คงจะเจอแค่เห็ดแก่แบบนี้แหละนะครับ โอ้ มีตรงนี้นะครับแต่ว่า ขอแย่งกิ้งกือนิดนึง ชึบ นี่ครับผม ก็แหว่งๆนะเพราะว่ากิ้งกือกินนะครับ โอเคหมดแล้วครับตรงนี้ มีเห็ดผึ้งนะผม อันนี้ น่าจะยังไม่แก่นะเดี๋ยวผมดูก่อน โอ้ยแก่แล้วครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไปก่อนนะ มีอีกหรือเปล่า หมดแล้วนะครับ เจออีกแล้วนะครับ เห็ดแก่นะ <laughs> วันนี้ก็เช่นเคยนะผมไม่ได้เอาตะกร้าไม้ไผ่มานะผม โอ้นี่ครับ มันแก่มากเลยนะไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะครับ เอาไปล้างก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกหมดหรือเปล่านะ โอ้น่าเสียดายมากครับ นี่ดอกนี้สูงชะลูดเชียวครับผม เห็ดผึ้งตัวนี้เนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ก็คือขามันจะยาวนะครับผม นี่อันนี้ก็ ความชื้นไม่ดีเท่าไหร่นะครับดอกก็เลยไม่ค่อยอ้วนเนาะนี่ขารีบๆเลยครับ นี่แสดงว่าตอนนี้คือ เห็ดละโงกออกน้อยครับเห็ดผึ้ง เริ่มที่จะออกเยอะขึ้นนะผม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมมาเนี่ยผมเจอ ทีละดอกสองดอกครับตอนนี้ก็ เริ่มเจอ เยอะขึ้นแล้วนะครับผม นี่มาดูดอกนี้ครับผม <laughs> เห็ดผึ้งครับ นี่ โอ้โห นี่ดอกนี้สวยมากนะผม นี่โอ้ย แม่ผมเห็นต้องดีใจแน่ๆผม <laughs> อยากเจอแบบนี้สัก10 ดอกครับโอ้พอแกงนะนี่ <laughs> ละโงกหลงครับผม นี่ยังมีอยู่นะ <laughs> เมื่อกี้ ไปไหนละ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งนะครับ ยังเล็กอยู่นี่เดี๋ยวถมไว้ก่อน เดี๋ยวมาเอานะผม ถ้าไม่ลืมนะ โอ้อันนี้แก่แล้วครับ นี่ มดกินจะหมดแล้วผม โอเคไม่เป็นไรเก็บไปก่อนนะครับ เผื่อก้านมันยังกินได้เนาะ ครับผมละโงกเหลืองนะ นี่ ยังมีให้เห็นอยู่นะผม <laughs> วันนี้ผมเริ่มรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้เอาตะกร้ามานะครับ นี่ใส่ถุงผมแยกเป็น2ถุงครับถุงนึงเป็นละโงกถุงนึงเป็นเห็ดผึ้งนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับได้เท่านี้เนาะ นี่เกินคาดอีกแล้วนะครับ อันนี้มันเป็นเพราะว่าชาวบ้านไม่ขึ้นมาเนาะผมก็เลยได้นะผมถ้าเกิดว่าชาวบ้านขึ้นมาเนี่ยน่าจะแห้วเหมือนเดิมนะครับ ก็ ถือว่าดีไปนะครับวันนี้ มันเป็นสีนี่ผมไม่กล้ากินนะไม่เอานะครับ กลัวจะเป็นเห็ดพิษนะถึงแม้หน้าตามจะเหมือนเห็ดละโงกนะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเนาะ เนี่ยครับเห็ดผึ้งนะครับผม โอ้ดอกนี้ยังอ่อนครับ หมานอยู่นะวันนี้ <laughs> นะครับมันจะอยู่ตาม จุดที่ใบไม้หล่นเยอะๆนะครับนี่ผมก็จะเดินดูบริเวณนี้นะวันนี้คงไม่ไปไหนไกลครับก็จะเดินหาบริเวณนี้แหละเนาะ นี่เพราะว่าที่ได้เนี่ย ครับ2ถุงนี่คือพอกินแล้วนะแต่ว่าถุงนี้เนี่ยมันจะเป็นเห็ดแก่แล้วนะครับ โอ้โหผม กดถ่ายไม่ทันนะเมื่อกี้ฟ้าร้องนะผม ตอนนี้ท้องฟ้าครึ้มมากนะครับ ผมน่าจะต้องหาที่หลบฝนก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาหาเห็ดใหม่นะครับ พอได้เห็ดเยอะนะ <laughs> ไม่อยากกลับนะผม ว่าถือว่าเป็นวันกอบโกยนะครับเพราะว่าวันนี้ชาวบ้านขึ้นมาเนาะถ้าเกิดว่าฝนตกนี่เดี๋ยวชาวบ้านก็แห่ขึ้นมานะครับ นี่ครับผมตอนนี้ผมเข้ามาหลบฝนที่เพิงหินนะครับ ตอนนี้ ครึ้มมากนะผม ในป่าก็ตอนนี้น่าจะมีแค่ผมคนเดียวนะครับก็ ขอหลบฝนก่อนนะผม เรื่องฝนนี่ไม่ค่อยกลัวนะแต่ว่าเรื่องฟ้านี่น่ากลัวนะครับ นี่ ก็ผมหลบตรงเพิงหินนะตรงนี้ก็ สามารถหลบฝนได้ดีนะครับ ฝนไม่โดนเนาะ โอเค เดี๋ยวฝนหยุดแล้วค่อยไปต่อนะครับ เลนส์กล้องผมอาจจะมัวๆหน่อยเนาะต้องขออภัยนะครับบางทีเนาะนี่ครับ มันขูดหินนะผมเมื่อกี้นะ <laughs> ผมกำลังสั่งเลนส์ตัวใหม่มาอยู่นะครับก็ ตอนนี้อาจจะมีบางช่วงเนาะอาจจะเบลอๆหน่อยครับเพราะว่าเลนส์มันขูดกับหินนะครับ ก็ขอให้รีบตกแล้วก็รีบหยุดนะผมจะไปหาเห็ดต่อเนาะ ฝั่งนั้นยังสว่างอยู่นะครับ <laughs> นี่เห็นไหมได้ยินเสียงฝนไหมครับ มันยังตกมาไม่ถึงนี่นะน่าจะเป็นแค่ฝนก้อนเมฆนะครับเมฆไหลผ่านเนาะ แต่ว่าน่าจะเป็นเมฆก้อนใหญ่นะครับ โอ้โห โอ้โหน่าจะหนักครับผม วันนี้ก็ ไม่ต้องถามเนาะว่าทำไมผมมาคนเดียวครับก็ผม ชวนทีมงานแล้วทีมงานเขาไม่มานะผม นี่ช่วงนี้ก็ มีพี่ๆบางท่านเริ่มถามแล้วเนาะว่าวันไหนจะ ไปแคมปิ้งอีกนะครับคือก็ต้องบอกอีกครั้งว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับ ผมนี่พร้อมตลอดเนาะพร้อมที่จะไปแคมปิ้งนะครับแต่ว่า เพื่อนๆเนี่ยเขาไม่ไปเนาะก็ช่วงนี้บางคนอาจจะยังติดงานนะครับติดงานติดภารกิจอะไรต่างๆเนาะก็ ยังไม่ได้ไปเนาะยังไม่มีโอกาสนะครับส่วนผมนี่ผมพร้อมตลอดนะช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ยังไม่ได้ไปแคมป์ก็จะเข้ามาในป่านะเข้ามาในป่าเพื่อที่จะ หาอยู่หากินนะผมก็เป็นวิถีชีวิตเนาะ ก็วันนี้ก็นะครับมาหาเห็ดเนาะห้อยอยู่นี่ครับ ก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายนะผมเพราะว่าเห็ดนี่เอาไปก็ เอาไปแกงกินที่บ้านนะครับก็กินกับพ่อกับแม่เนาะก็ สามารถที่จะช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซื้อกับข้าวในเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมแจ้งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า <laughs> อาจจะมีช่วงนี้อาจจะมีพี่ๆบางท่านโทรมาหาผมนะครับในเพจเนาะ โทรมาแล้วบางที ผมรับสายแล้วเสียงผมอาจจะไม่ได้ยินครับเพราะว่าตอนนี้คือ ไมโครโฟนกล้องไมโครโฟนโทรศัพท์ผมเนี่ย มันเสียนะครับเพราะว่าผมเอา ตากฝนเนาะ <laughs> ตากฝนไมโครโฟนเสียเลยนะครับทีแรกคิดว่ามันจะไม่เป็นอะไรเนาะปรากฏว่าไมค์เสียนะครับอย่างอื่นก็ไม่เป็นอะไรเนาะอย่างอื่นยังใช้ได้ปกตินะครับ ก็เลย ช่วงนี้ก็ให้ทักมาในเพจอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าผมคุยแบบ ผ่านเสียงเนี่ยคงไม่ได้เนาะเพราะว่าโทรศัพท์มือถือผมมัน ไมค์เสียแล้วนะผม จะเอาไปซ่อมก็ ไม่ได้นะเพราะว่าผมก็ต้องใช้ในการตัดต่อวิดีโอเนาะ ถึงไมค์มันจะเสียนะแต่ว่าพวก หน้าจอพวกลำโพงเนี่ยมันไม่ได้เสียเนาะก็เลยยังต้องใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะครับเครื่องนี้ครับ โอ้โหนี่ตกมาแล้วเนาะ นี่ครับเวลาที่เข้ามาในป่าจะต้อง เตรียมทางหนีทีไล่ไว้ดีๆนะผมก็มาหาเนี่ยผมดูสภาพอากาศแล้วก็เลย มาอยู่ใกล้ๆเพิงหินตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าฝนตกนี่ก็จะต้องรีบมาหลบเนาะนี่ก็มาทันเวลาพอดีนะครับวันนี้ นี่ ตกแล้วครับ เดี๋ยวฝนหยุดนะครับผมก็จะไปหาเห็ดต่อเนาะ ก็อากาศน่าจะเย็นสบายนะครับทีนี้ นี่ครับผมตอนนี้ก็ น่าจะใกล้หยุดแล้วนะครับนี่ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างแล้ว แต่ผมจะยังไม่ออกไปตอนนี้ครับรอให้มัน หยุดแบบสนิทก่อนเนาะ <laughs> อันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆเนี่ยน่ากลัวนะครับ อยู่ในป่าคนเดียวเลยเนาะ นี่วันนี้คือผมอยู่คนเดียวจริงๆนะฮะในป่านี่ไม่มีชาวบ้านเข้ามาเนาะเนื่องจากว่าชาวบ้านคิดว่าเห็ดไม่ออกนะครับ จริงๆเห็ดมันออกอยู่แต่ว่ามันออกไม่เยอะนะผม เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดเดี๋ยวค่อยไปต่อนะฮะ นี่ตอนนี้ฝน น่าจะใกล้หยุดแล้วครับ นี่เมื่อกี้ผมก็เจอกับชาวบ้านเนาะเขามาหาเห็ดเช่นกันนะผมเขามาพักกับผมตรงนี้แหละนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่ากลัวเขาตกใจนะครับ โอเค ฝนน่าจะหยุดแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปต่อเนาะแต่ว่า ละอองฝนเนี่ยมันยังสาดอยู่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ผมลืมนะผมลืมเอาฝาปิดกล้องมานะผมก็ มันจะเป็นฝาปิดแบตกันน้ำนะผม ซึ่งวันนี้ฝนตกแล้ว ผมจะไปก่อนแต่ว่าผมจะยังไม่ได้ถ่ายผมจะเก็บกล้องเข้ากระเป๋าก่อนนะเพราะว่ากลัวมันเปียกเนาะเพราะว่ากล้องนี้เป็นกล้องหลักนะครับถ้าเกิดว่ามันเสียนี่ก็ งานเข้านะผมคงจะ ลำบากนะผมเพราะว่าตอนนี้โทรศัพท์มือถือก็ไม่เสียเนาะถ้ากล้องเสียไปอีกนี่คือ จบเกมนะผมโอเค เดี๋ยวผมจะเอากล้องเข้ากระเป๋าก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูเนาะว่าได้เยอะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะไปเลยตอนนี้นะครับ ฝนน่าจะหยุดแล้วแหละนะครับ นี่ตอนนี้ฝนหยุดสนิทแล้วนะครับนี่ ผมก็ได้มาหาเห็ดต่อนะผมนี่ผมมาเจอเป็นเห็ดระโงกเหลืองนะครับ ตรงนี้หนึ่งดอกครับผม หนึ่งดอกนะ ตรงนี้มีสองครับ สองดอก แล้วก็ รู้สึกว่า ตรงนี้มีอีกหนึ่งดอกนะครับผม นี่เป็นดอกเล็กนะครับ นี่นะครับผม ดอกแบบนี้กำลังพอแกงฮะ นี่วันนี้แทบจะไม่ค่อยเห็นเลยนะดอกแบบนี้ ปกติผมมานี่เจอแต่ดอกแก่เนาะนี่เพิ่งเห็นดอกอ่อนๆนะครับ อันนี้เราโงกขาวนะครับผม เมื่อกี้นี่ผม เดินผ่านดังแตนนะครับ <laughs> โดนไปสองดอกแล้วผม นี่โดนตรงท้องแล้วก็ตรงมือแล้วฮะ มือผมนี่โดนตลอดนะ ครั้งก่อนก็โดนตะขาบนะผม รอบนี้โดนแตนครับ <laughs> มันกัดตรงท้องมันต่อยตรงท้องก่อนเนาะ แล้วมาต่อยมือนะครับ นี่ดูเห็ดผึ้งดอกนี้สิครับ นี่ แสดงว่าตรงนี้ดินดีผมนี่โอ้ดอกสมบูรณ์นะครับ นี่ดอกสวยมากนะ น่าเสียดายครับเจอแค่ดอกเดียวนะเห็ดตัวนี้มันจะไม่ได้ออกเป็นหมู่นะโอ้เดี๋ยวครับ ผมพูดผิดแล้วเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับผม โอ้ตัวนี้ มันเน่าแล้วครับแต่ว่า โอเคก้านดอกยังกินได้ครับ <laughs> นี่ ผมไม่ค่อยเจอมันขึ้นเป็นหมู่นะ นี่ โอ้มันหมานเท่านี้ 3 ดอกครับผม นี่ครับผมหลังจากที่ฝนตกเนาะนี่น้ำไหลแล้วครับ แต่ว่าไหลไม่แรงนะอันนี้ผมคิดว่าไหลไม่กี่วันก็น่าจะหยุดแล้วครับผมนี่เมื่อวานนี้ยังแห้งอยู่นะ ไป ตอนนี้ผมกำลังวนกลับนะผมก็ ต้องข้ามเขาลูกนี้ไปแล้วก็ ตัดป่าออกนะครับผม เห็ดวันนี้ก็นี่นะครับ <laughs> มันหมานนะวันนี้ ไม่ได้เอาตะกร้ามานะครับผมตะกร้าไม้ไผ่อยู่บ้านนะครับ จริงๆถ้าใส่ตะกร้าก็น่าจะเต็มพอดีนะ นี่ ชาวบ้านไม่ขึ้นมานะผม เขาคิดว่าเห็ดไม่ออกนะ แต่ผมคิด แหวกแนวนะผม แหวกแนวก็เลยได้เห็ดไปนะครับนี่วันนี้มันหมานเนาะ แม่เห็นแม่น่าจะยิ้มครับวันนี้ เหนื่อยเหมือนกันครับ ผมมาตั้งแต่ โอ้ช่วงเที่ยงผมตอนนี้4 โมงเย็นนะครับผม4:30นะครับ โอเคครับผมคงจะไม่ได้ถ่ายแล้วเดี๋ยวผมจะ ถ่ายทีตอนที่ ใกล้ถึงทางออกนะครับผมไป เซฟแบตกล้องครับ ครับผมเมื่อกี้ผมก็ได้ เจอกับชาวบ้านนะครับชาวบ้านเขาก็สวนทางเข้าไปเนาะจะไปหาเห็ดเช่นกันนะผมชาวบ้านก็เข้ามา โอ้ค่ำเหมือนกันนะตอนนี้ 4:30นะผม นี่ค่ำแล้วครับชาวบ้านก็ เข้าไปคนเดียวนะผม ผมก็ได้แนะนำชาวบ้านเนาะก็ ไม่ต้องแนะนำเยอะนะครับ <laughs> เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วแหละว่าจุดไหนที่เห็ดออกนะเขาชำนาญกว่าผมอยู่แล้วนะครับ ผมก็บอกแค่ว่าผมหาบริเวณนี้เนาะยังไม่ได้หาทั่วนะผม สำหรับผลงานวันนี้นะครับ นี่ครับผม3 ถุงเบาๆนะผมตีไป ง่ายๆถุงละ1 กิโลแล้วกันนะผมวันนี้ก็ได้3 โลเบาๆนะครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับวันนี้เนี่ย ตั้งแต่ เข้ามาหาเห็ดเนาะก็มีไม่กี่ครั้งนะที่ได้เยอะแบบนี้เนาะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น เห็ดดอกที่มันแก่แล้วดอกที่มันบานแล้วนะครับ โอเคก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะวันนี้แม่ผมน่าจะดีใจผมน่าจะยิ้มออกเลยแหละ วันนี้ได้เยอะนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ ขอตัว กลับบ้านแล้วผมกลับบ้านกลับไปนอนเนาะ เมื่อกี้เนี่ย โทรศัพท์ผมนะครับเครื่องที่มัน ไมโครโฟนเสียเนาะ <laughs> ปรากฏว่าตอนนี้เปิดไม่ขึ้นแล้วครับ ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวจะต้องเอาไปซ่อมนะ มันเป็นเครื่องหลักที่ผมใช้ในการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็อัปโหลดวิดีโอด้วยเนาะ เป็นเครื่องหลักที่ใช้งานเลยครับ ก็เดี๋ยวจะต้องไปค้นหาโทรศัพท์เครื่องเก่ามาใช้งานก่อนนะผมก็มันน่าจะไม่สะดวกเหมือนเครื่องที่มันเคยใช้เนาะ แต่ทำไงได้ฮะ มันสงสัยผมคิดว่าน้ำน่าจะเข้าบอร์ดนะผม มันน่าจะช็อตแหละ ก็ดูก่อนนะผม ก็ภาวนาว่าให้ซ่อมได้แล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ผม ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP นะครับสวัสดีครับ นี่มันหมานเลย